Yeah.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
ดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มี ID บ้านแบบว่าสไตล์ของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเพราะว่ามีน้องคนนึงเขาขอมาบอกว่าพี่แอดมินขอบ้าน ของอะไรแนวญี่ปุ่นหน่อยค่ะอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้พี่ก็ได้วาง ID ให้แล้วนะจ๊ะทุกคน น้องอะไรเนาะเป็นน้องชื่อน้องนิชานะคะ ทุกคนค่ะอ่ะถ้าพี่แบบว่าอ่านผิดก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าพี่อ่านมาตั้งแต่น้องแบบว่าขอมาแล้วนะจ๊ะทุกคนน่าจะเป็นน้องนิชาเนี่ยแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะวาง ID ให้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า บ้านของสไตล์ญี่ปุ่นแนวของญี่ปุ่นนี่จะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนตอนนี้วาง ID ให้เลยค่ะ โอเค อันนี้ก็คือ ID ของเรานะคะ ทุกคนปะตอนนี้ทุกคนก็จด ID ไว้เลยเนาะว่าบ้านของเราวันนี้ แบบว่าจะสวยแล้วก็ perfect ขนาดไหนนะคะ ว้าว my god มาถึงแล้วจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือบ้านของเราที่มาวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอปล่อยมือพระเอกนิดนึงก่อนแล้วก็ ค่อยมาดูกันดีกว่าว่าบ้านของเราวันนี้แบบโอ้โห perfect ขนาดไหนนะคะทุกคน เอ้ยเป็นบ้านหรือเป็นวังคะเนี่ยใหญ่มากค่ะทุกคนคะตอนนี้ขอเปิดไฟนิดนึงแล้วกันเนาะจะได้เห็นความสวยของบ้านเรานะจ๊ะทุกคนค่ะ แล้วก็เปิดประมาณเบอร์อะไรดีอะเบอร์ 8เบอร์อะไรคะเดี๋ยวเราสักครู่เนาะประมาณเบอร์8แล้วกันนะคะทุกคนโอ้โห perfect มาก พี่ก็ขอขอบคุณน้องนิชานะคะที่ขอ ID มา ไม่งั้นพี่ก็ไม่ได้เห็นบ้านว่าคนจะ perfect ขนาดนี้บ้านหรือวังก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ อยากรู้แล้วเนาะว่าข้างในบ้านแบบว่ามันจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ โอเค ถ้าแอดมินพูดผิดไปก็ไม่ว่ากันนะคะ ทุกคนแอดมินบอกคิดว่ามันเป็นบ้านนี่แหละแบบโอ้โห เหมือนวังเลยอะแบบสวยมากค่ะ ตอนนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่าก่อนจะไปดูนี้เราก็ชวนพระเอกไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะไม่ไปจะไปคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าบ้านเขาสวยขนาดนี้ไปคนเดียวรู้สึกเหงาแย่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ จะเข้าตรงไหนดีค่ะ ทุกคนใหญ่มากจริงๆว่ะ มันจะมีประตูตรงนู้นด้วยนะคะตอนนี้เราขอเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะได้รู้อ่ะโอ้ มีคุณชายรออยู่ข้างในด้วยค่ะ ทุกคนน่าจะเป็นวังแน่เลยนะคะหล่อมากค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ยถ้าสมมติว่าถ้าเราจะทำละครน่าจะดีมากเลยนะคะ ทุกคนน่าจะสนุกน่าดูอ่ะเพราะว่าเขา สร้างมาแบบว่าสวยมากทุกคนโอ้โห perfect มากทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ขอดูแถวนี้ก่อนเนาะว่ามันมีอะไร บ้างเอ่ย อุ้ยวังแน่เลยทุกคนค่ะเพราะมันใหญ่แล้วก็สวยมากเห็นไหมคะ แล้วมันจะมีบันไดขึ้นไปตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนขอขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่า มีอะไรบ้างโอ้โห รู้สึกดีมากเวลาได้เข้ามาในวังนี้นะคะทุกคนนี่ไงคะ ตอนนี้ขอไปดูแถวนี้ก่อนมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะคะทุกคนตอนนี้เราก็ ขอไปดูตรงนี้ก่อนโอ้โห perfect มากสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็สร้างมาแบบว่าเก่งมากเลยนะคะทุกคนทั้งใหญ่แล้วก็ สวยมากค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าถ้าเราจะเล่นดนตรีก็ได้แต่เราไม่เล่นนะคะกลัวเสียเวลาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เฮ้ยน่าอยู่มากค่ะ ก็คือถ้าเมื่อกี้เราเข้าจากฝั่งนู้นมาใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ ลงไปตรงนี้เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเข้าอีกประตูหนึ่งอันนี้ก็คืออยู่อีกประตูหนึ่งนะคะ เฮ้ยทุกคน สวยมากจริงๆอ่ะสมมติว่าถ้าแบบว่าถ้าใช้2 ID เนี่ยแอดมินจะไม่งงเลยนะคะอันนี้แค่เราใช้แค่ ID เดียวนะคะแบบบ้านของเขาสวยแล้วก็ perfect มากทีเดียวเลยนะคะทุกคน เฮ้ยน่าอยู่มากวังของเขานะคะ แต่ก็มีโซฟานั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะเอ้ยดีมากเลยอะ ตอนนี้ขอไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าข้างในของเขาจะมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้บัลลังก์ คุณ เจ้าหญิงขอนั่งนิดนึงแล้วกันนะคะเอ้ยน่ารักจริงๆเลยอะก็สร้างมาแบบ รู้สึกดีมากเลยนะคะที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะคะทุกคนไม่ใช่บ้านแล้วแหละมันเป็นวังนะคะทุกคนค่ะวังของเจ้าหญิงแต่เราแต่งตัววันนี้โปโลมากเลยอะแต่งตัววันนี้ไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยนะคะทุกคนไม่ว่ากันเนาะแอดมินคิดว่า มันเป็นบ้านแบบว่า ธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่นึกว่ามันจะเป็นวังสวยอะไรขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่แบบ เราจะอาบน้ำไม่อาบไปแช่น้ำได้เลยนะคะน้ำของเขาน่าจะเป็นอุ่นๆแน่เลย อุ่นๆหรือว่าน้ำร้อนก็ไม่รู้นะคะทุกคน นี่ไงนอนแช่น้ำได้เลยนะคะทุกคนค่ะเฮ้ย แต่เราแบบเราไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะทุกคนไม่ต้องแบบแช่นานหรอกเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา เฮ้ยน่ารักมากเลยอะแบบเขาสร้างออกมาได้ยังไงเขาก็ใจทำจริงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ขอดูแถวนี้ก่อน มันจะมีอะไรอ๋อตรงนี้ไงค่ะทุกคนตรงนี้แต่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก็ได้เนาะแต่แอดมินจะไม่เปลี่ยนหรอก ก็จะเสียเวลาไงจ๊ะ อุ้ยดูดีมากทีเดียวเลยนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้ เมื่อกี้เราลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วมันจะมีห้องอะไรอีกไหมเมื่อกี้เราเข้าไปตรงห้องอะไรอะห้องนี้ใช่ไหม แอดมินลืมอ๋อ ตรงนี้ที่เราแช่น้ำเมื่อกี้ใช่ไหมคะทุกคน มันจะมีห้องอีกไหมเนี่ยเพราะว่าบ้านของเขาใหญ่มากอะ นี่ไงห้องของเขาอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะต้องไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นห้องอะไรเอ่ย อ๋อนี่น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะคะทุกคนสมมติว่าแบบ เขามีงานเลี้ยงอะไรเขามาจัดเลี้ยงตรงนี้ได้เลยแน่เลยอะ หรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้รู้ไปด้วย แต่ว่าแอดมินไม่ค่อยจะรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ใช่สักเท่าไหร่ธรรมดานะคะไม่รู้เรื่องทีเดียวเลย ก็คือมีห้องนี้แล้วก็ห้องเมื่อกี้ แต่ทำไมไม่เห็นแอดมินจะไม่เจอห้องนอนนะคะทุกคนจะมีห้องนอนไหมเอ่ย รู้สึกว่าแอดมินได้เดิน มาหลายที่เหมือนกันนะอะขอเข้าไปตรงนี้นิดนึงจะได้รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอะเนาะ แล้วอยากรู้อะห้องนอนไม่มีหรอ หรือว่ามีห้องนอนแอดมินหาไม่เจอหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะตอนนี้แอดมินก็ได้วาง ID ให้ทุกคนแล้วเนาะทุกคนก็ ช่วยมารีวิวกันเลยนะคะแอดมิน มันไม่น่าเชื่อหรอกว่าไม่มีห้องนอนอ่ะ มันน่าจะมีห้องนอนแหละแต่แอดมินแบบว่า <laughs> ตอนนี้หาไม่เจอทุกคนค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพยายามหาให้นะคะจะได้รู้เนาะว่า บ้านของเขาจะแบบว่า จะมีห้องนอนหรือเปล่าอ่ะขอกระโดดตรงนี้นิดนึงแล้วกันจะได้รู้นะคะ ว้าวทุกคนเจอแล้วค่ะนี่ก็คือห้องนอนของเจ้าหญิงนะคะเอ้ยน่ารักสุดๆเลยอ่ะ เมื่อกี้แอดมินคิดว่าไม่มีห้องนอนนะคะทุกคนอ่ะกระโดดนิดนึงแล้วกันแล้วก็นอนเลยนะคะทุกคนน่ารักสุดๆเลยนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เฮ้ยคิดว่าไม่มีห้องนอนอะไรของ แอดมินก็ไม่รู้อ่ะกระโดดเราก็ไม่ได้ตรงไหน ลงไปทางไหนแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะให้เรานอนอย่างเดียวเลยเหรอ เอ้าทำไงอ่ะ เราจะออกก็ออกเอ้ย อะไรของเขาอะทุกคนเวลาเราจะออกมันก็ออกไม่ได้เหรอ ตรงนี้ต้องปิดผ้าม่านได้เลยอยากจะปิดจะเปิดก็ได้แล้วแต่นะคะ เฮ้ยห้องของเขาสวยมากทุกคนตรงนี้ก็มีดอกไม้ด้วยน่ารักสุดๆเลยนะจ๊ะ นี่ไงโต๊ะแแต่งตัวค่ะ ชอบสุดๆเลย ก็แต่งตัว perfect มาก แล้วก็จกของเขาก็สวยดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็สร้างเก่งมากค่ะ น่าจะมีห้องนอนห้องเดียวหรือเปล่า <laughs> ห้องนอนห้องเดียวหรือเปล่าล่ะคะพระเอกเพิ่งจะมา โอเคก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ถ้าแอดมินเดินไม่ทั่วก็ไม่ว่ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็แอดมินได้วาง ID ให้แล้วทุกคนก็มารีวิวกันเองเลยนะคะ จะได้รู้เนาะ เนี่ยมันจะสวยมากอยู่ข้างในแบบ ข้างในบ้านของเขาสวยมากเลยนะคะ ทุกคนข้างในบ้านที่ไหนวังแท้ๆ เป็นวังแท้ๆเลยนะจ๊ะ ตรงนี้เราเข้าแล้วใช่ไหมเนาะเข้าแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเราเข้ามาแล้วนะ อีกห้องหนึ่งก็ทำเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน หรือว่า มันมีสองห้องหรือว่ามัน มีห้องเดียวเราเข้ามาห้องเดียวหรือเปล่า อะไรประมาณนี้อะเนาะ นี่ตอนนี้อะ อยากรู้เหมือนกันอะต้องเข้ามาตรงนี้กัน มาตรงนี้เราก็เข้าละโอเคค่ะตอนนี้เราก็ออกไปข้างนอกแล้วกันนะคะหาประตูออก ไปแล้วกันเพราะว่าวังของเขาสวยมากทุกคน นี่นะคะนี่เห็นไหมความสวยของข้างในอ่ะ perfect สุดๆเลยนะคะ ตอนนี้เราออกไปข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ออกมาได้แล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็ขอกอดพระเอกให้กำลังใจพระเอกนิดนึงขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนถ้ามาคนเดียวก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ให้พระเอกก็กลับบ้านไปก่อนเลยนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ กลับก็กลับดีๆก็ไม่ยอมอ่ะเนาะต้องมาชนเราไปได้ โอเคตอนนี้เราก็บินออกมาข้างนอกเลยนะคะโอ้โห ชนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำบ้านอยู่ตรงไหนคะ เพราะมันใหญ่มากแล้วก็มันสวยมากจริงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปทางไหนดีเพราะว่าแอดมินเข้าใจนะคะแบบว่าแอดมินเดินไม่ทั่วแน่เลยเพราะว่าใหญ่มากหลังนี้นะคะทุกคนตอนนี้ทุกคนถ้าเอาทุกคนจะเอามาทำละครหรือว่าเอามารีวิวก็แล้วแต่นะคะแบบว่ามันจะ perfect มากทีเดียวเลยนะคะทุกคน ขอแบบมาข้างหน้าให้ ชนละ แบบว่ามันต้องแบบ ให้เห็นความสวยของวังนะคะทุกคนค่ะ มันเป็นวังนี่แหละเพราะมันใหญ่มากแล้วก็สวยสุดๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ขอขยายตัวนางเอกให้มันดูใหญ่ก่อนเราต้องถ่ายทำหน้าปกนะคะทุกคน หน้าปกที่สวยอันงดงามซะเหลือเกินอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> พูดถึงนะบ้านหลังเนี้ยถ้าเราแบบไม่ต้องทำหน้าปก ไม่ต้องเอารูปของนางเอกก็ได้นะคะเพราะว่ามัน ของเขาแบบว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็แบบ ยังไงเราก็ต้องเอานางเอกอยู่แล้วแหละ จะได้แบบให้รู้ว่านางเอกคนนี้มาเป็นคนมารีวิวนะจ๊ะ ประมาณนี้ละกันเนาะ ก่อนจะนี่ทุกคนก็ต้องดูก่อนนะว่า มันจะสว่างพอดีไหมแล้วมันสว่างสวยหรือยังนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้แล้วกันเนาะ ขอทำสไตล์ก่อนนะคะ แต่แบบสวยๆน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ สไตล์ไหนดีอ่ะอันนี้เซ็กซี่เกินไป เอาแบบนี้นะดูแบบนี้มันดูสวยดีมันน่ารักดีเหมือนกันนะคะทุกคน ขอท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วก็กดมาที่เดิมเลยนะคะเวลาเราได้เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนๆมาเหมือนเดิมค่ะทุกคน กดมาตรงนี้เลย ก็ต้องหามุมไหนที่มันสวยๆนะคะแล้วค่อยถ่ายเอา โอเคตอนนี้แอดมินก็ได้ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะจ๊ะถ้าแอดมินพูดอะไรผิดไปก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีนะคะ